เทศอะไรอะ ใจมันไม่อยากเทศนะ มันไม่เปิดหัวใจมันปิด แต่จะมายิ่งแรงกว่านี้ถ้าเปิดเต็มที่นะเออ ตั้งเบาๆหน่อยแรงมาก มันไป อืม เอาอย่างยอยอยกก้นยกตูดอย่างนั้นสบายโยมนะอ่าอย่างนั้นดี หลวงตาเทศไม่เป็นหรอกเป็นงั้น เพราะไม่ได้เรียนนักเทศอาตมานี่ทีนี้เขาจัดเทศเทศเทศไปอย่างนั้นเองเทศโดยไม่เป็นภาษาเขาไม่ได้ศึกษานักธรรมเอกนักธรรมโทนักธรรมตรีไม่ได้เรียนเลยหลวงตาเนี่ย นี่แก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 ่ แก่แก่บวชมานานไม่รู้ภาษาอะไรดอกอ่ะพวกท่านศึกษากันเยอะแยะเป็นอย่างนั้น นะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ รูปังอนิจจันติ การปฏิบัติ เรามุ่งเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมะ หรือมุ่งมาเพื่อประโยชน์อันใดคิดอย่างนี้ในชีวิต นักบวชทุกๆคนไม่ว่านันทีแม่ขาวหรือบวชพราหมณ์บวชพระก็ดี บวชมาเพื่ออะไร ที่ต้องถามตัวเรา อย่างนี้อย่าว่าขู่ อย่างนี้อย่าว่าดุ เทศอย่างนี้เพื่อรู้สึกตัวเข้าใจไหมอ่ะ เราต้องคิดอย่างนี้ว่าเราบวชมาเพื่ออะไรชีวิต บวชมากินข้าวชาวบ้านเหรอ หรือบวชมาขอเขากินหรือบวชมาเพื่อหวังร่ำรวยนี่ต้องคิดอย่างนี้ ถ้าเราบวชอย่างนั้นชีวิตในโลกมันครองด้วยความสบาย ต้องเข้าใจอย่างนั้น ไม่ใช่มาล่อลวงชาวบ้านกิน เพราะฉะนั้นนักบวชจำเป็นต่างอย่างยิ่ง ถ้าบวชกันทุกวันนี้เราก็ต้องการเพื่อแสวงธรรมะ เป็นเครื่องประดับใจของเรานี่เป็นจุดสำคัญ อันนี้ พระเจ้าสอนถึงสมาธิปัญญา สอนไว้เพื่ออะไร เพื่อขัดเกลากิเลสตัวทิฏฐิมานะของหัวใจเราที่มันแสนที่จะ <coughs> หมกมุ่นอยู่ในดวงใจของเราตัวนั้นเอง เพื่อจะชำระให้มันหมดไปสิ้นไป เบานิดสิ อย่าให้มันดัง เปิดไอ้เนี่ย เราเข้ามาปฏิบัติมันก็ต้องความประสงค์อันนั้น อย่างเป็นพระเป็นเณรเป็นชีเป็นแม่ขาวอย่างนี้ หรือพวกโยมบวชมาเพื่ออะไร นี่ ปัญหานี้เราต้องคิดฝึก ฝึก ฝึกดูในตัวเรา หรือเรียกว่าฝึกดูในตัวเราว่า เราเข้ามาเพื่ออะไร หรือมาอยู่เพื่อสบาย อยู่ในโลกก็สบายเหมือนกัน มีลูกมีเมียมีผัวอยู่อย่างอิสระเสรีไม่อยู่ในอำนาจใคร นี่เป็นอย่างนั้น นักบวชต้องมีขอบเขต เราบวชแล้วแต่ว่าไม่มีใครบังคับพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับใครเธอจะปฏิบัติก็ได้ไม่ปฏิบัติก็ได้อยู่อย่างสบายก็ได้ แต่ทีนี้ถ้าเราคิดถึงความจริงอย่างนั้น ชีวิตเราไม่ตายหรือ นี่เราก็ต้องหาเหตุผล แล้วทำไมมรรคผลมันอยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าทรงแสดง อย่างแสดงในอนัตตลกสูตรแสดงถึงรูป รูปไม่เที่ยงรูปเป็นทุกข์ รูปในที่ใกล้ที่ไกล รูปในอดีตอนาคต ล้วนแต่แปรปรวนยักย้ายต่างๆนานาประการต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นี่แสดงเพื่อใคร อย่างพระสวดมนต์ทุกวันทุกวันทุกวันนี้ถ้าสวดเพื่อ ศพหรือเพื่อหวังเงินหรือ นั่นการแสดงธรรมอย่างนั้นเพื่อต้องการให้คนเป็นเนี่ยฟัง ต้องเข้าใจอย่างนั้นต้องมีโอปนยิโกน้อมเข้ามาสู่เรา นี่ธรรมะ สำหรับผู้ที่มีใจอันเป็นปกติแล้ว ได้ยินสิ่งใดหรือสิ่งใดมาประทบอย่างนี้มันก็มีโอปนยิโกน้อมเข้ามา สอนตัวเราตำหนิตัวเราใจเจ้าอย่าเพลิดอย่าเพลินอย่าร่าเริงสนุกสนานร่าเริง จงมาพิจารณาเหตุอันที่เกิดขึ้นอย่างนี้ที่ในขณะที่รู้ขณะนั้นนี่ สิ่งอันนี้เมื่อเราทำอย่างนั้นแล้วนี่แหละเป็นทางที่จะกำจัด ภัยของใจที่มันเดือดร้อนวุ่นวายให้เบาบางลงไป นี่ ถ้ามองกันในซึ้งๆแล้วความ ลึกระลึกไปในสิ่งล่าเริงสนุกสนานอย่างนั้น โลกทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นสุข เป็นสิ่งที่สนุกสนานร่าเริง ถ้าพูดกันถึงความจริงของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกเป็นตัวอย่างอย่างนั้น ท่านแสดงว่าสิ่งเหล่านั้นเต็มไปด้วยไฟ คือความเพลิดเพลินนันทิอันนั้น นั่นเป็นไฟเผาใจเราให้วุ่นวาย ใจไม่เกิดความสงบอย่างนั้น เป็นไปเพื่อความรุ่มร้อนของหัวใจ ใจนั้นไม่เกิดความสงบอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เมื่ออย่างเราฟังเทศน์ฟังธรรมสวดมนต์ทำวัดอย่างทำทำวัดอย่างนี้ ก็นั่นเองก็ต้องการเอาธรรมะอันนั้นมาใคร่ครวญมาพิจารณา ให้ใจที่มันดิ้นรนกระวนกระวายนั้นให้มันจางมันซาไป อย่างที่ศึกษานักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกศึกษามหาปาเรียนปเก้าปสิบปตั้ง อะไรนะร้อยแปดพันประการ นี่ก็เหมือนกัน ต้องการจะ รู้จุดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่า ชำระใจของตนให้หมด หมดจด นั่นเป็นยอดศาสนาเป็นยอดของคำสั่งสอนพุทธเจ้า ชำระใจให้บริสุทธิ์ เท่านั้นเองนี่ แต่พิธีที่ชำระใจอย่างที่เราก็ทำกันนี่ นี่ ทีนี้เราทำไมไม่บริสุทธิ์สักที เนี่ย เราต้องคิดอย่างนั้น เพราะว่าอย่างนี้จะหาว่าขู่เข็ญอย่างไร ฟังไม่ได้ก็ออกไปเลยใครฟังไม่ได้ออกไป หลวงตาอยาก อยากเอาอย่างนี้หน่อยๆนะ การเทศก็ต้องการเพื่อจะให้เป็นคติ บุคคลผู้ฟังผู้นั้นจะได้นำไปคิดพิจารณา เมื่อเห็นว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับตนแล้วเขาจะได้เอาไปประพฤติปฏิบัติถ้าเทศเพื่อโกโก้เพื่อหวังลาภเพื่อหวังสรรเสริญอย่างนั้นจะเทศกันทำไม นี่ต้องคิดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นใจมันจึงไม่ดูดใจมันไม่อยากเทศใจมันไม่มีธรรมะ เป็นเช่นนั้น การปฏิบัติหัวใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ เราไม่หัก ไม่ฟาดฟันลงไปแล้ว มีแต่ที่มันจะหมักหมมอยู่ตลอดกาลจนกระทั่งตายเปล่า บรรดาเราทั้งหลายได้รับการศึกษาดีอย่างชาวโลกเขาไม่ได้รับการศึกษา ไม่ต้องดูใครอย่างหลวงตาเข้ามาบวชครั้งแรก นี่ ไม่รู้แม้กระทั่งตากับหู หูคู่กับเสียงก็ยังไม่รู้จัก ตาคู่กับรูปก็ไม่รู้จัก บวชเข้ามาอย่างดิบๆไม่มีการศึกษาเลยเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแต่ว่าเมื่อบวชเข้ามาแล้ว มันก็เป็นยังไงก็ไม่รู้จึงได้อยู่มาจนป่านนี้ ก็ไม่นึกว่าชีวิตจะเป็นมาอย่างนี้เหมือนกัน แต่ศาสนาทำไมจะมามาให้เราอยู่ได้ถึงขนาดนี้บั้นต้นไม่ได้คิดอย่างนี้เหมือนกัน ชีวิตแต่เข้ามาจนกระทั่ง บั้นปลายของชีวิตมันก็จะเข้าเข้าโรงอยู่แล้วใกล้ๆเข้าโรงจนที ตัวหอหกขึ้นไปแล้วมันเป็นอย่างนั้น ยิ่งมาทุกวันนี้ยิ่งมาคิดพิจารณาแล้วยิ่งมีความสังเวชสลดใจ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ยากพูดยากฟังยาก เพราะฉะนั้นการเข้าวัดเข้าวา เราก็ต้องหาโอกาสที่จะปลีกตัวเรานี่เพื่อจะหลบหลีก ซ่อนเร้น ใจของเรานั่นเอง ให้กำจัดนิวรณ์อย่าให้มากุบกวนในใจเรา แต่ทีนี้พิธีที่จะทำอย่างนั้นพวกท่านก็ได้รับการศึกษาได้ยินได้ฟังกันมากมาย มีอุบายต่างๆ แต่ทีนี้ พูดถึงความจริงอย่างนั้นแล้ว เปรียบเหมือนอย่างหนามที่ตำอยู่ในตีนเรา เข็มมือเต็มหมด แต่ไม่รู้จักหยิบเอาเข็มนั้นมาใช้ เข็มนั้นก็ไม่เกิดประโยชน์ ตีนนั้นก็ไม่สามารถจะเอาหนามออกได้นี่เป็นอย่างนั้น ธรรมะมีอยู่ทั่วไป แต่ว่าเมื่อบุคคลใดมีปัญญา มีสติมาระลึก บทใดบทหนึ่งมากำกับอยู่ในหัวใจของเราอย่างนั้นแล้ว ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใจนั้นเกิดความสงบนะ แล้วอย่างนั้นก็เหมือนกับหนามที่มันออกไปจากขารู้จักหยิบเข็มจะเพิ่มขนาดไหนก็เอามาแทงเข้ามันก็เข็ม ไอ้หนามอันนั้นมันก็ออกไปจากขาของเราเราก็ได้รับความสบาย ไม่เสียวไม่ไม่เจ็บไม่ปวดอีกเหมือนกัน ใจที่เคยเดือดร้อนวุ่นวายกระสับกระส่ายเมื่อได้ถูกธรรมะของพระพุทธเจ้าเข้าไปข่มเข้าอย่างนั้นแล้ว ใจนั้นก็เกิดความสงบเยือกเย็นลงไปในขณะนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้น เราได้รับความสงบอย่างนั้นแล้ว วันหลังเมื่อมีเหตุอันใดเกิดขึ้นอย่างนั้น เราก็ต้องหาอุบายอันนั้นเองเอามากำกับ กำกับใจหรือกำหนับหัวใจของเราด้วยอุบายอย่างนั้นเอง นี่มีวิธีแก้อย่างนี้เท่านั้น เมื่อจนกระทั่ง เราสามารถตั้งตัวของเราได้ รู้จักวิธีประคองใจอย่างนั้นแล้วรู้จักรักษา เมื่อมีสิ่งใดมาประทบ ใจเรา เราก็เอาอัน อันใดก็แล้วแต่ที่จะเป็นคติ ก็มาน้อมามากำหนดพิจารณาเพ่งพิจารณาอยู่อย่างนั้น หรือว่าอยู่อย่างนั้น จนกระทั่งใจนั้น อารมณ์นั้นดับไป ใจเราอยู่กับ สิ่งเหล่านั้น เมื่ออยู่นานเข้านานเข้าใจนั้นก็อารมณ์นั้นก็ขาดสนิทไปเลย ใจอยู่กับสิ่งอันนั้นอันเดียวอย่างนี้ เมื่อฝึกจนมีความชำนิชำนาญอย่างนั้นแล้ว นั่นท่านเรียกว่าเป็นสมาธิ แต่สมาธิอย่างนั้น ท่านก็กล่าวโทษอยู่ของสมาธิไม่ใช่ยก นะ สมาธิถ้าเมื่อเสมอเสวยความสุขมากเข้าแล้ว มันก็ตามมาถึงไม่ช้าความง่วงเหงาหานอนเกิดขึ้น นี่ อันนี้เองท่านจึงจัดว่าเป็นนิวรณธรรมที่จะทำลายซึ่งสมาธิเพราะฉะนั้น เราก็เมื่อรู้อย่างนี้เราก็อย่าไปเสวยสมาธิมากนะ ก็ต้องเข้าถอนเข้ามาพินิจพิจารณา นี่หลักสำคัญ ถ้าบุคคลใด ยังไม่มีความเข้าใจ ยังไม่มีความละเอียด รู้จักอุบายแก้ไขอย่างนี้แล้ว การปฏิบัติมันก็เป็นเหตุให้เนิ่นช้า เพราะกุศโลบายอันนี้เป็นเครื่องแก้เป็นเครื่อง จะถอดถอนความ ความสบายของใจของใจให้รวดเร็วขึ้น เพราะการค้นคว้าพินิจพิจารณาอันนี้เป็น เป็นหลักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เมื่อมีศีลมีสมาธิมีปัญญา ปัญญาเป็นแดนแห่งวิมุตติหลุดพ้นจาก ความเศร้าหมองหรือเรียกว่าอาสวะกิเลสของใจ ตัดภพตัดชาติ ได้ นี่ต้องอาศัยปัญญา เพราะฉะนั้น ท่านแสดงถึงในอนัตตลกนสูตรว่าถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในอดีตในอนาคตในปัจจุบัน ต่างๆนานาเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ผลที่สุดก็ไปลงบาทคาไทยคาถา แสดงว่า เอวเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายรัตบัง พึงรู้ด้วยปัญญาอันตามความเป็นจริงของรูปเหล่านั้น นี่ ให้รู้ตามเป็นเป็นความเป็นจริงไม่ให้ไปทำลายรูปเหล่านั้นให้รู้ตามความเป็นจริงต้องเข้าใจอย่างนั้น รู้อย่างไรนี่ เมื่อเราพิจารณาอย่างตัวเราอย่างนี้รูปมันก็คือตัวเรา หรือตัวคนอื่นอย่างนี้ เมื่อใจนั้นกำหนดเข้าไป พิจารณาถึงความเปลี่ยนแปลงของสังขาร ฟันเราเคยดีมันก็โยกก็คลอนก็เจ็บก็ปวดมีหนองมีเลือดอะไรไหลลงมาต่างๆนานาเมื่อพิจารณาไปอย่างนี้พิจารณาเนื้อหนังมังสังมีอวัยวะเปลี่ยนแปลงไปประการต่างๆอย่างนี้ จนเกิดความสังเวชสลดใจ เกิดความเบื่อหน่าย นี่ แล้วธรรมะอันนั้นเกิดความเบื่อหน่ายเกิดที่ไหน ก็เกิดที่ตัวของเรา ที่ใจที่เข้าไปพิจารณานั่นเองมันก็เกิดขึ้น มันไม่เกิดที่อื่น เมื่อยิ่งพิจารณามากเข้ามากเข้าพระเจ้าบอกว่าเมื่อเป็นอย่างนั้นให้รีบทำให้มากๆทำให้มากๆลงไป อย่างหลวงตาก็เคยว่าภาวิโตบหุริกโต ทำมากๆพิจารณาอย่างนั้นย่ำเข้าไปอย่าได้ถอยเมื่อจิตเป็นอย่างนั้นแล้วนั่นแหละจะเป็นเป็นไฟเสทางแห่งความหลุดพ้นของใจที่เคยคล้องเคยติดเคยยินดีเคยสนุกสนานร่าเริงอันนั้นเองไม่ได้พิจารณาที่อื่น คนเล่นลงไปอย่างนั้นเพ่งพิจารณาลงไป ให้อยู่อย่างนั้น เมื่อใจอยู่อย่างนั้นพิจารณามากเข้ามากเข้าแล้ว มันก็เกิดความเบื่อความหน่าย คลายเมื่อเกิดความเบื่อความหน่ายมันก็คลายความกำหนัดยินดีในรูปของเราเองไม่ต้องคนอื่นเมื่อคลายของเราแล้วคนอื่นมันก็อีกเรื่องหนึ่ง เหมือนกันอย่างนั้น เมื่อเราเพ่งพิจารณาลงไปอย่างนั้นเห็นแจ้งชัดลงไปอย่างนั้นแล้ว มันจะอะไร ธรรมะอยู่ที่ไหนมรรคผลธรรมวิเศษอยู่ที่ไหนล่ะ ครั้งพุทธกาลท่านก็ปฏิบัติกันอย่างนี้เหมือนกัน ไม่ได้เวลาฟังเทศบางองค์ได้สำเร็จ นั่นเรียกว่าสุขาปฏิปทาปฏิปทาทิฏฐปัญญาพวกนั้นท่านมีภูมิปรารถนามากับพระพุทธเจ้า เรามาสุดท้าย ภายหลังนี้ บุญวาสนาไม่ได้สร้างสมมากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เท่ากับเป็นพุทธบริษัทที่สืบเนื่องกันมาอย่างนี้ก็นับว่ายังเป็นโชคอันดีประเสริฐที่มีครูบาอาจารย์ของเราได้มาพร่ำสอนจนกระทั่งเรามาจะเข้ามาวัดมาวามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ แล้วท่านก็ตายไปอยู่หลวงตานี่มันมีไม่ค่อยมีปัญญาขี้เกียจอ่าเอาแต่ขี้เกียจอยู่เรื่อย เพราะฉะนั้นการเทศมันจะไปเทศไปดูอย่างท่านพ่อไม่ได้ผิดกันคนละฟ้ากับดินหลวงตานี่มันขี้ไก่ท่านพ่อนั้นเป็นทองคำเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้น เรานี่ต้องเน้นลงไปธรรมะถ้าเมื่อมีความจริงที่ใดแล้วมันต้องปรากฏ เราต้องสละชีวิตถ้าเราคิดอย่างนั้นทำไมข้าไม่รู้ทำไมข้าขี้เกียจทำไมข้ากินและข้านอนมากอ่า คุยมากสนุกมากล่าเริงมาก คุยที่ไหนไปที่นั่น แล้วเกิดประโยชน์อะไรเราต้องคิดติตัวเราเองอ่าเมื่อกลับมาถึงจุดได้ประโยชน์อะไร นี่แล้วทำไมเราไม่ภาวนา ต้องติอย่างนี้ เมื่อติอย่างนี้นะ ใจมันก็ไม่ฮึกเหิมใจมันก็ไม่เพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อใจไม่ฮึกเหิมแล้วทีนี้จะทำอะไรอ๋อเราหน้าหน้าที่เราภาวนาถ้าต้องการจะพิจารณาให้มันเบื่อหน่ายจากโลก เบื่อหน่ายที่ไหนเบื่อหน่ายที่ตัวของเราอย่างที่บรรยายเมื่อกี้นั่นเอง เพ่งลงไปพิจารณาลงไป มันยินดีอะไร รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันอยู่ที่ไหน เรานี่จะเข้าใจว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเป็นสิ่งที่ยั่วยวนเข้าคึงใจ ใจของเรานั่นเองเป็นมายาสาไถไปยินดีกับสิ่งทั้งปวงสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้น เมื่อใช้ปัญญาฟาดฟันพินิจพิจารณาลงไปแล้ว ก็ไม่เห็นสิ่งแปรปรวน สิ่งที่แปรปรวนถ้าพูดกันถึง แบบท่านเรียกว่าพิจารณานามธรรม แต่หลวงตามันไม่ค่อยชำนาญเพราะว่าภาษาเรานี้คล่องกว่า ก็พิจารณาอะไร ถ้าที่ไปเห็นโทษเห็นภัย ก็ไปเห็นโทษผู้ที่พิจารณานี่เอง ไม่เห็นตัวอื่น เห็นตัวที่เขาไปค้นว่ารูปสวยก็รูปงาม ก็รูปเที่ยงรูปไม่เที่ยงรูปแปรปรวนต่างๆนานาตัวนี้ เห็นตัวนี้ชัดแจ้งชัดลงไปในขณะนั้น ขณะที่พิจารณาอย่างนั้น ตัวที่พิจารณาอย่างนั้นดับทันที สภาวะอันเป็นธรรมชาตินั้นขึ้นยืนตัวอยู่ปัจจุบันไม่มีกิริยาไปกิริยามา มีแต่สภาวะความรู้อันเด่นเดี่ยวอยู่อย่างนั้น ไม่มีสิ่งใดที่จะเข้ามาเจือปนหัวใจอย่างนั้น นี่แหละก็จะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ จะเรียกว่าธรรมะหรือไม่ธรรมะ ของผู้ปฏิบัติเมื่อจะเป็นอย่างนั้นแล้วเป็นปัจจตังผู้ปฏิบัติเห็นเฉพาะตนเองเลยไม่มีใครต้องมาเป็นสักขีพยานให้ นี่เป็นอย่างนั้นพวกเราทุกคนที่มุ่งเข้ามาวัดเข้ามาวามาบวชเป็นนางชีนางขาวบวชเป็นพระเป็นเณรก็จุดประสงค์ก็ต้องการอันนี้ แต่ทีนี้มันมีสิ่งที่ดึงคือความเพลิดเพลินของหัวใจไม่ค่อย เราไม่ค่อยรู้สึกตัวไม่มีสติที่ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติก็ต้องมีความเข้มแข็งไม่ย่อหย่อน มีสติตราบใดต้องฟาดฟันลงไปอยู่เสมออย่างนั้นแล้วเรียกว่ามีความเพียรอยู่ตลอดเวลายืนเดินนั่งนอน มีทุกอิริยาบถของใจอย่างนั้นแล้วนั่นแหละผู้นั้นจะเป็นไปเพื่อความเจริญ นี่แหละเพราะฉะนั้นการแสดงธรรมพอเป็นสติน้อมไปที่นี้พิจารณา สิ่งอันใดที่จะเกิดประโยชน์แก่ตนของตน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงแสดงว่าสุดสู้สร้างและปเตปัญญา ฟังด้วยดีแล้วย่อมได้ปัญญา ปัญญาคือเอาไปกำหนดเอาไป คิดเอาไปตรึกตรองเอาไปพินิจพิจารณาเอ๊ะเรานี่เวลานี้เป็นอยู่อย่างไรอย่างที่ท่านแสดงอย่างนี้ นั่นเรียกว่าฟังด้วยปัญญา เราอยู่ในในสภาวะที่ท่านติเตียนหรือ เมื่อเป็นอย่างนั้นเราก็ควรแก้ไขตัวเราให้มันดีขึ้น สิ่งที่คุกคีสิ่งที่เป็นหายนะทำให้เราเสื่อมโทรมลงไปอย่างนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไข นั่นเรียกว่าผู้ฟังด้วยปัญญา เกิดปัญญาเข้าแล้วก็พยายามแก้ไขใจเราไม่ให้ละเลยขุ่นมัวสิ่งเหล่านั้นต่างๆนานานั่นแหละจึงเรียกว่าผู้มีปัญญาเพราะฉะนั้นฟังอย่างนี้จึงเป็นมงคล เพราะฉะนั้นดังที่ได้แสดงมาก็สมควรแก่กาลเวลา ขอเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้